ท่านออกหลวงสุรสาคร
ข้ามาหามาลี
แม่มะลิ แม่มะลิไม่อยู่
อยู่ข้างหลัง
ท่านนายท่าน
เพิ่งเดินไปข้าเห็น มุสาพูดกับขุนนางในพระองค์ขุนหลวง ข้าจะกล่าวโทษเจ้า เจ้ารู้ใช่ไหมว่าทำได้
โอ้นายท่าน
ท่านออกหลวง ท่านออกหลวง ปล่อยข้าเถิดเจ้าค่ะ
ปล่อยกระไรล่ะ ข้ากลัวเจ้าล้ม
ข้าไม่ล้ม ข้าเดินทุกวัน เหตุใดข้าจะล้ม ที่นี่เป็นบ้านของข้านะเจ้าคะ
เก่งจริงเจ้า ข้าชอบแม่หญิงเก่งๆอย่างนี้ ฟานิก ลูกสาวเจ้าเนี่ย หาญกล้ายิ่งนัก ข้าจะมาหาทุกวันได้หรือไม่
เกรงว่าจะเสียเวลาเปล่าๆนะ
<laughs> ไม่ อะไรที่ข้าชอบทำ มันไม่เสียเวลา
ท่านออกหลวง ท่านเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ย่อมมีงานราชการมากมาย อย่าเสียเวลากับชาวบ้านต่ำต้อยเลยเจ้าค่ะ
แม่มะลิ เจ้าช่างงามนัก ปากเจ้า งามจนน่า
ได้โปรดเถิด
หุบปากเสีย เจ้าแขกขายผ้าผู้ต่ำต้อย ข้าจะทำให้ลูกสาวเจ้าเนี่ยสุขสบาย เป็นเมียขุนนางเนี่ยไม่ชอบเหรอ ตอบมา ไม่ชอบเหรอ
แต่ว่าลูกของข้ายังเด็ก
ออกหลวงสุรสาคร ขอเวลาข้าคิดสักน้อยเถิดเจ้าค่ะ
คิดใหญ่กัน ไม่ต้องคิด